เมื่อวานก็คิดว่ามันไหลผ่าน ทุกคนไปแล้วนะครับแต่ว่านี้ผมรันให้เห็นคร่าวๆแล้วกันว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นบ้างเพื่อที่จะได้ ขยับต่อในวันนี้ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับก็อันไม่รู้ฟังแล้วมันนึกถึงภาพนี้ขึ้นมานะครับ <laughs> บอกว่า พี่เปาจะพูดตลอดว่า ถ้าก้าวสู่เยาวชนไทยในศตวรรษที่ 21 เนี่ยเราสิ่งที่เราต้องทำคือจริงๆมันต้องมีพี่เลี้ยงครับ มันก็ผมนึกถึงพี่เลี้ยงนักมวยครับคือชกเองไม่ได้นะครับเราบอกเราชกไม่ได้นะครับพี่เลี้ยงนักมวยเราโดดไปชกไม่ได้เหมือนว่าถ้าอยากให้เด็กพัฒนาเรื่องสิ่งแวดล้อมเราลงไปจับมือเขาทำไม่ได้นะเรามีหน้าที่ในการกระตุ้นให้เขาทำสั่งบางทีเขาไม่ทำด้วยนะครับนักมวยอะไรเงี้ยก็เลยนึกถึงภาพนี้ขึ้นมาว่า สองทีมกำลังไปสร้างไปสองทีมกำลังไปเป็นพี่เลี้ยง ทีมสยามกัมมาจลก็กำลังมาเป็นพี่เลี้ยงหาพี่เลี้ยงมาช่วย เวลาที่ทั้งสงขลาฟอรัมแล้วก็กองทุนไทยกำลังลงไปเป็นพี่เลี้ยงในพื้นที่ครับก็เลยมองเห็นภาพนี้ขึ้นมาครับเราไม่มีหน้าที่ลงไปทำให้นะครับ <laughs> เรามีหน้าที่ในการที่จะสนับสนุนได้นะครับอันนี้พูดในนามของสยามกัมมาจลนะครับทีนี้เมื่อวานเราคุยเนี่ย session แรกเราคุยเรื่องทวนความคาดหวังต่อโครงการของทั้งสองที่นะครับอันนี้จริงๆไม่ลงรายละเอียดนะครับแต่ว่าถ้าเราลองดูเราจะเห็นว่า ดูรวมๆเนี่ยเหมือนกันแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมันมีความ สนใจเฉพาะหรือคือมีเขาเรียกนะความมุ่งมั่นเฉพาะของตัวเองอ่ะที่ต่างกันในรายละเอียด นิดหน่อยที่เราเห็นนะครับทั้งสองที่นะครับก็จะเห็นว่าถ้าดูโดยรวมเนี่ยโอเคภาพของโครงการเราเห็นชัดร่วมกันแต่ว่าแต่ละคนก็จะ มีความคาดหวังของตัวเองอยู่ที่เป็นความคาดหวังเฉพาะหรือสิ่งที่เขาอยากเห็นปลายทางที่เป็นเฉพาะของตัวเองอยู่นะครับ แล้วก็เมื่อวานเราใช้เวลาส่วนใหญ่กับการคุยเรื่องบทเรียนประสบการณ์ของกระบวนการพัฒนาเยาวชนจากหลายๆเขาเรียกหลายๆหลายๆองค์กรหลายๆที่มีบทเรียนการทำงานลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็จะมีหลายที่ตั้งแต่พี่จุ้ยมีเก๋มีบีแล้วก็มีทางพี่ธเนศนะครับก็จะเห็นบทเรียนต่างๆนะครับซึ่งอันแรกเราคุยของพุทธิกานะครับเป็นเรื่องของสุขแท้ครับอันนี้เท่าที่ฟังจาก reflection เมื่อวานจะเห็นว่าอันนี้เรารู้สึก จุดเด่นของทีมของพุทธิกาคือหลักเกณฑ์เขาลักษณะโครงการเขาชัดอะว่าเขาอยากได้โครงการลักษณะแบบไหน โครงการเขาต้องปฏิบัติจริงลงมือทำจริงไม่ใช่โครงการเชิงแบบอบรมอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นโครงการที่เน้นเรื่องความสุขที่มันพอทำแล้วมันเกิดขึ้นเองนะครับอันนี้ลักษณะโครงการเขาเน้นแล้วก็หลายคนชื่นชมในเรื่องของประเด็นว่า โครงการเขาเน้นทำนามธรรมให้เป็นรูปธรรมก็คือทำไอ้เรื่องที่มันเป็น4ด้านเนี่ยครับที่เป็นทัศนคติ4ด้านให้เป็นรูปธรรมและเอารูปธรรมถอดกลับมาเป็นนามธรรมนี่ผมคิดว่าลักษณะโครงการเขาค่อนข้างชัดเจนนะครับ ของสุขแท้นะครับส่วนกระบวนการก็โครงใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวพี่จุ้ยเองก็บอกว่าบางรายละเอียดบางมุมเนี่ยที่เขาอาจจะยังต้องเพิ่มเติมอยู่แต่ว่าตัวโครงใหญ่เนี่ยลักษณะคล้ายกันแต่ว่าอันนี้จุดต่างก็คือว่าการพิจารณาขั้นสุดท้ายเป็นการพิจารณาจากสสสคือจากแหล่งทุนนะครับจากผู้ให้ทุนแต่ว่าจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของกระบวนการเตรียมพี่เลี้ยงและก็เตรียมอาสาสมัครในการไปเป็นพี่เลี้ยงในพื้นที่นะครับก็อันนี้เป็นเรื่องของสุขแท้นะครับ ของพี่บีนะครับต้นกล้าอันนี้จุดเด่นคือเรื่องของงานเครือข่ายที่ ดูเหมือนทำคนเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วทรัพยากรที่เป็นเครือข่ายมีอยู่เยอะมากงานเครือข่ายก็ร่วมตั้งแต่หาคนจนกระทั่งถึงร่วมเป็นพี่เลี้ยงให้กับเด็กๆในพื้นที่อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จุดเด่นจะอยู่ที่ตัวเครือข่ายในการทำงานนะครับแต่ว่า อันนี้มีความน่าสนใจอยู่อันนึงว่าเน้นว่าให้เด็กทำงานร่วมกับผู้ใหญ่ ในพื้นที่ในพื้นที่ป่าชุมชนอยู่แล้ว คือที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเด็กก็คือไปทำกลุ่มเยาวชนสนุกสนานแต่ว่าอันนี้เน้นว่าเด็กกับผู้ใหญ่ในพื้นที่ต้องทำงานร่วมกันเพื่อป่าชุมชนของตัวเองครับนี้ ก็กระบวนการก็จะต่างไปนิดนึงเพราะว่าอันนี้เป็นการ เลือกพื้นที่แล้วก็มาแล้วก็ไม่เบื้องต้นในปีแรกเนี่ยไม่ได้เป็นลักษณะของการให้ทุนแต่เป็นการสนับสนุนตัวกิจกรรมที่มาจากการวางแผนร่วมกัน จุดเด่นอันนี้ให้เห็นอีกอันนึงคือว่าทั้งเครือข่ายเนี่ยวางแผนร่วมกันชัดว่าเราจะไปสู่อะไรแล้วค่อยไปทำกิจกรรมในพื้นที่นะครับ นี้เป็นของ พี่บีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ได้บทเรียนที่น่าสนใจในการขยับเคลื่อนอันนี้น่าสนใจนะครับคือมีการสรุปบทเรียนแล้วก็ปรับในปีที่2นะครับปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานในปีที่2นะครับ ต่อมาเป็นของเยาวชนพันทางนะครับของ น้องเก๋นะครับเพราะทางเลือกมีมากกว่าหนึ่งนะครับก็แนวคิดอันนี้ชัดเจนครับคือคนที่ไม่เคยสัมผัสงานพัฒนาอยากให้เขาได้มาสัมผัสงานทำงานการทำงานเพื่อสังคมคนที่เป็นมือใหม่จริงๆเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นโครงการขนาดเล็กแล้วก็เน้นความเป็นมือใหม่นะครับมีระบบการบริหารแบบ มีโหนดอนุภูมิภาคนะครับซึ่งก็คล้ายๆกับงานที่เราทำนะครับมีหลักเกณฑ์ที่ชัดว่าหลักเกณฑ์มัน ชัดแต่ว่ากว้างมากนะครับคือ3คนทำอะไรก็ได้เพื่อคนอื่นที่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแล้วก็เป็นมือใหม่ หลักเกณฑ์จะชัด3ตัวแล้วก็โดยหลักเกณฑ์นี้ก็คือเปิดกว้างสำหรับ300โครงการทั่วประเทศนะครับ ก็ตัวกระบวนการก็จะคล้ายๆกับของเราแล้วก็คล้ายๆกับของที่พุทธิกานะครับก็คือมี PR แต่ว่าที่ต่างออกมาของพันทางคือจะมี ค่ายก้าวแรกนะครับก็คือเป็นก่อนจะรับโครงการก็เปิดเป็นค่ายสำหรับเปิดโลกให้คนที่ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยได้รู้ว่าสังคมมันกำลังเป็นแบบนี้นะเราต้องมาช่วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้เขาเกิดไอเดียในการพัฒนาโครงการแล้วก็ที่เหลือก็คล้ายกันแต่อันนี้มีระบบการติดตาม ประเมินผลแล้วก็การตรวจทานโครงการก่อนที่จะพิจารณานะครับแล้วก็มีค่ายปฐมนิเทศแล้วก็มีการติดตามมีสรุปบทเรียนเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายมีงานนำเสนอผลงานของน้องๆนะครับ ต่อไปเป็นตลาดประกอบฝันนะครับชื่อเล่นเขาคือยิ้มนะครับตลาดประกอบฝันก็จะลักษณะคล้ายพันทางนะครับแต่เพียงแต่ว่า มีความแตกต่างคือตลาดประกอบฝันเนี่ยต้องเป็นน้องที่เคยผ่าน งานกิจกรรมมาระดับหนึ่งแล้วแล้วก็เป็นโครงการขนาดใหญ่และยาว <laughs> คือ1ปีและก็เป็นโครงการขนาดใหญ่ไม่ใช่โครงการวันเดียวจบครับไม่ใช่โครงการที่ครั้งเดียวจบนะครับแล้วก็แรกๆเนี่ยตอนแรกๆคือไม่จำกัดวงเงินนะครับไม่จำกัดประเด็นด้วยนะครับ ซึ่งตลาดประกอบฝันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจะมีกระบวนการที่ค่อนข้างมีรายละเอียดนะครับโดยเฉพาะ จะมีลักษณะคล้ายกันคือจะมีประชาสัมพันธ์ซึ่งวิธีการประชาสัมพันธ์ก็หลากหลายนะครับแล้วก็มีค่ายประกอบฝัน ซึ่งไอตัวสีน้ำเงินเนี่ยคือที่มีในยุคเฟื่องฟูนะครับในยุคที่เราเป็นเศรษฐีนะครับ <laughs> แต่ว่าไอตัวสีแดงนี่คือ5กับ6นะ5กับ6ค่ายครั้งที่5กับครั้งที่6นะ ก็จะเห็นว่าจะมีกระบวนการที่ในยุคที่ทำได้เนี่ยจะมีกระบวนการที่ลงรายละเอียดในเชิงการช่วยคิดช่วยพัฒนาทักษะบางเรื่องนะครับแล้วก็ช่วยปรับแก้เพื่อให้โครงการมันมีคุณภาพมากขึ้นนะครับแต่ว่าตลาดประกอบฝันเนี่ยกับพันทางเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกันคือต้นทางเนี่ยเขาจะเน้นให้ความสำคัญว่าเด็กเป็นเจ้าของโครงการเองไหมเป็นเจ้าของโครงการเองจริงหรือเปล่าแล้วก็ เด็กได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงๆหรือเปล่าเจตนารมณ์ของเด็กคืออะไรแต่ไม่เน้นเรื่อง อย่างพันทางเนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องเลยว่าเอกสารต้องสมบูรณ์แต่ว่าถ้าเด็กคิดชัดเห็นกระบวนการชัดก็จะ อยากให้ทำโครงการก่อนส่วนของตลาดประกอบฝันก็จะเข้มข้นในเชิงของข้อเสนอโครงการที่จะมีเรื่องของตัวชี้วัดอะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้จุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือการสร้างภาคีกรรมการ ที่เป็นกรรมการด้วยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้วยเป็นคนประเมินผลโครงการด้วยแล้วก็เป็นคนเอาโครงการน้องไปต่อยอดในพื้นที่อื่นด้วยนะครับอันนี้คือภาคีของผู้เกี่ยวข้องที่เป็นกรรมการโครงการนะครับ ก็อีกอันนึงเป็นส่วนของงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นนะครับอันนี้ก็จะลักษณะคล้ายกันตรงที่ว่าให้ความสำคัญกับช่วงของการพัฒนาโครงการสูงมากเพื่อให้ ลักษณะคล้ายกันคือโจทย์มาจากชุมชนก็คือโจทย์มาจากเด็กเด็กเป็นคนคิดโจทย์เองแล้วก็เป็นกระบวนการมีส่วนร่วมของเด็กแล้วก็เด็กมีแผนในการปฏิบัติการที่ชัดเจนลักษณะความสำคัญคือให้เห็นความสำคัญของต้นทางนะครับแล้วก็มีระบบพี่เลี้ยงการติดตามหนุนเสริมการดำเนินงานเหมือนกันแต่ว่าจุดที่งานวิจัยท้องถิ่นให้ความสำคัญคือให้ความสำคัญกับการบริหาร สนับสนุนในเชิงเนื้อหากระบวนการและการบริหารจัดการเท่าๆกัน คือการบริหารจัดการคือกระบวนการเรียนรู้อันนี้ที่ในส่วนของงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นให้ความสำคัญนะครับโดยโครงใหญ่ก็จะเหมือน คล้ายกันนะครับแต่ว่าก็จะมีระบบการพิจารณาโครงการ คล้ายกับของพุทธิกาก็คือว่าสุดท้ายแล้วเป็นของสสสเป็นคนพิจารณาโครงการแต่ว่างานวิจัยท้องถิ่นจะต่างตรงที่ว่า ตัวสกวเองเนี่ยจะให้เครดิตกับทางเครือข่ายชาวบ้านที่พิจารณาโครงการเด็กเนี่ย 80% อันนี้ผมเติมให้นิดนึงคือให้เครดิตมากกว่าคือไม่ได้ตัดสินจากความเห็นของกรรมการอย่างเดียวแต่ว่าตัดสินจากความเห็นของ วงข้อหนึ่งนะครับพิจารณาโครงการโดยเครือข่ายนะครับแล้วก็เน้นเรื่องการติดตามแล้วก็การบริหารจัดการโครงการ นะครับแต่ว่า ก็จากเมื่อวานนะครับเราจะเห็นซึ่งจริงๆแล้วไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันถูกสรุปด้วย ของพี่เปาไปนะครับเมื่อวานนี้ก็คือเอาทั้งหมดมาเมื่อรวมกันเนี่ยก็จะเป็น โฟชาที่พี่เปาให้ดูเมื่อวานนะครับทีนี้ผมพยายามเก็บประเด็นที่ ไอ้ประเด็นที่ผมเก็บนี้ไม่ได้มาจากผมคิดนะแต่ว่ามาจากคำถามที่มักจะถามประเด็นที่แลกเปลี่ยนกันเยอะๆครับก็จะมีอันแรกก็คือว่า พวกงบประมาณในการดำเนินงานโครงการพัฒนาแบบนี้ส่วนใหญ่ไอ้งบประมาณที่ให้เด็กหรือให้ดำเนินการเนี่ยเน้นการสนับสนุนกระบวนการทำงานร่วมของคนของเด็กในชุมชนเพื่ออาจจะนำไปสู่การขับเคลื่อนการไปนำไปสู่เรื่องทุนต่อทุนหรือทุนต่อแรงในชุมชนมากขึ้นนะครับ อันที่สองที่เห็น ให้ความสำคัญกันเยอะก็คือเรื่องของการตรวจทานโครงการก่อนที่จะอนุมัติโครงการนะครับก่อนที่จะเข้าวงพิจารณาโครงการทั้งทางโทรศัพท์ก็ดีหรือให้เครือข่ายภาคีไปคุยก็ดีเนี่ยเพื่อ2ประเด็นครับ1คือเพื่อความชัดเจนว่าการเป็นเจ้าของโครงการว่าเด็กเป็นเจ้าของโครงการเองจริงไหมหรืออันที่2คือ บางประเด็นเนี่ยเด็กเขาตั้งใจทำแต่ว่าเขาเขียนสื่อไม่ได้เราก็จะได้เรียนรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเขาอยากทำเรื่องนี้ นะครับ ยกตัวอย่างอย่างที่ประเด็นที่ หนูพูดตอนแรกครับเด็กบางคนเขาไม่ได้ถนัดกับการเขียนครับเด็กพวกเด็กแว้นเด็ก หลายๆแต่ว่าเขาอาจจะมีความตั้งใจบางอย่างซึ่งเราสามารถที่จะสัมภาษณ์เพิ่มได้นะครับ อันที่3กระบวนการพัฒนาโครงการเนี่ยก็เน้นกับโดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนมือใหม่เนี่ยอาจจะต้องให้ความสำคัญกับการเขียนข้อเสนอพัฒนาสู่ข้อเสนอโครงการครับคิดยังไงเขียนยังไงอันนี้ที่น้องเก๋ให้ดูตัวอย่างของพันทางครับคิดยังไงอยากทำอะไรแล้วค่อยเอามาประกอบเป็นข้อเสนอโครงการเพื่ออันนี้เขาจะไปใช้ประโยชน์ต่อได้ในอนาคตในการทำโครงการอื่นก็ถ้าเป็นโครงการมือใหม่จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เรื่องการออกแบบสูงมากนะครับ แล้วก็อันนี้เล่าไปแล้วก็คือเรื่องของการวางกลไกคณะกรรมการที่ดึงภาคีเครือข่ายมาร่วมผลักดันและก็ติดตามสนับสนุนนำไปสู่การต่อยอดโครงการได้นะครับ แล้วก็อันนี้จริงๆพี่จุ้ยฝากไว้เมื่อวานด้วยแต่ว่าพี่เปาเคลียร์ไปบางส่วนว่างบประมาณในการบริหารการโครงการเนี่ยเพื่อสนับสนุนและก็สร้างพัฒนาคนทำงาน คือภาษาที่ผมเก็ตก็คือมันเป็นการสร้างตัวคูณในการพัฒนาเด็กและเยาวชนครับคือถ้าทำกับน้องเก๋แล้วน้องเก๋เปลี่ยนวิธีคิดหรือเปลี่ยนวิธีการทำงานได้น้องเก๋จะไปทำงานกับเด็กเยาวชนได้อีกเยอะมากแต่ถ้าลงไปสนับสนุนตัวเด็กเยาวชนโดยตรงเลยเนี่ยก็จะได้เด็กก็คืออาจจะได้แค่10 20แต่ว่าอันนี้อาจจะได้เป็น100 200เลยครับคือเป็นการสร้างตัวคูณนะครับ แล้วก็สร้างแบบไม่รู้จบนะครับ แล้วก็ อีก2เรื่องสุดท้ายคืออันแรกคือพี่เลี้ยงพวกเราเองที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยต้องชัดเจนในเป้าหมายแล้วก็เครื่องมือที่จะใช้ในการสนับสนุน คือเราชัดเจนในเป้าหมายกับเครื่องมือที่เราจะใช้ บนเป้าหมายหลักของโครงการคือโครงการใหญ่แต่ว่ารายละเอียดสามารถที่จะออกแบบให้ชัดเจนได้ให้เฉพาะของเราได้นะครับ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้เนี่ยควรมีการพัฒนาและก็ผ่านการทดลองใช้ร่วมกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานคือไม่ใช่เครื่องมือที่ถูกคิดโดยคนหนึ่งแล้วเอาไปใช้แต่ว่าถ้าทั้งทีมร่วมกันใช้และทดลองร่วมกันเวลาเอาลงไปทำในพื้นที่มันจะชัดเจนมากขึ้นนะครับก็มีประเด็นสำคัญประมาณนี้นะครับที่เราได้เรียนรู้อันนี้ไม่เล่าเพราะว่าเป็น reflection เมื่อวานที่พวกเรา สะท้อนจากตัวกระบวนการเรียนรู้ครับ